วันนี้เราจะเดินทางกันไป ภูหินร่องกล้านะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊ม PT เนาะ ที่ปั๊ม PT ตัว พิษโลกนะครับผม ก่อนจะถึงมอนเรศวรครับ ก็ เดี๋ยวผมไปถึงเลยมอนเรศวรก็จะไปแยก ขวาเข้าเส้นเลี่ยงเมืองพิษณุโลกก็คือตรงนั้นจะเรียกว่าสี่แยกหนองอ้อนะครับผม ก็จะออกไปวงเวียนอินโดจีนแล้วก็เข้า เส้นหมายเลข 12 ก็วิ่งขึ้นภูหินร่องกล้าไปเลยนะครับผม ไปแยกของนครไทยอีกทีนึง ผมออกจากบ้านมาตั้งแต่ ตี 3:30แล้วนะครับ ผมวิ่งมาเป็น100 โลนะครับ แล้วก็มาเปิดคลิปตรงนี้ ก็จากบ้านผมก็จะไปที่ ภูหินร่องกล้าก็จะระยะทางประมาณ 260 โลนะครับผม ไปครับผมเดินทางกันต่อครับ 6:26 นะครับผมมาแวะที่ปั๊ม PT ตรง ก่อนถึงมอนเรศวรเนาะ ก็ตรงนี้ผมก็จะวิ่งอยู่บนถนน 117 นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าไป แยกตรงสี่แยกหนองอ้อนะครับผมตรงนั้นก็จะเป็นเส้นเลี่ยงเมือง พิษณุโลกนะครับก็เป็นเข้าถนน126นะครับผม ก็จะไปออกตรง สี่แยกอินโดจีนนะครับเป็นวงเวียนอินโดจีนนะครับผม ก็แยกด้านหน้านะครับเราจะแยกขวามือนะครับก็ตรงนี้จะเรียกว่าสี่แยกหนองอ้อนะครับผม เราก็จะแยกเข้า ถนน126นะครับผมก็จะเป็นเลี่ยงเมืองพิษณุโลกนะครับผม เส้นนี้ก็จะวิ่งออกไปทางอุตรดิตถ์ออกไปทาง เพชรบูรณ์นะครับก็เราก็จะไปแยกตรงเพชรบูรณ์ตรง แยก วงเวียนอินโดจีนนะครับผมแล้วเราเข้าไปภูหินร่องกล้าแล้วก็เราก็จะไปแยกตรงเข้านครไทยอีกทีนะครับผม ก็ เส้นนี้ก็คือเส้นถนน126นะครับผม ก็เป็นเลี่ยงเมืองนะครับผม ไปครับเราไปกันต่อเลยนะครับผม ก็มาถึงช่วงนี้ก็จะเป็นสี่แยกอินโดจีนนะครับ หรือวงเวียนอินโดจีนนะครับผมก็ เราก็จะวิ่ง วนวงเวียนชิดขวาไว้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปแยกออกซ้ายไปเข้าถนน12นะครับผม เพื่อจะไปภูหินร่องกล้านะครับ เส้นนี้ก็จะเข้านครไทยนะครับผม หรือที่เราจะไปวัดผาซ่อนแก้วไปเขาค้อก็จะวิ่งเส้นนี้ก็ได้นะครับผมผมก็จะวิ่งสบายอยู่นะครับสำหรับมาจากกรุงเทพเนาะ ก็ มาถึงวงเวียนนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวจะออกซ้ายนะครับ ก็จะมีป้ายบอกให้เราออกซ้ายไปทางวังทองนะครับผม ก็จะคือป้ายเพชรบูรณ์นะครับ วิ่งง่ายครับก็เข้าถนน12เนาะตรงนี้ ก็มาถึงช่วงนี้ก็จะวิ่งเลยตัวอำเภอวังทองมาแล้วนะครับผมเราก็จะขึ้นเขาแล้วนะครับผม ก็เป็นถนนหมายเลข12นะครับผม ก็จะวิ่งไปเข้าทางนครไทยนะครับผม ส่วน ท่านในที่อยากมาเที่ยวนะครับ หรือมาจากกรุงเทพนะครับผม ก็ถ้าปักหมุดแล้ว มาทางเส้นนี้มาง่ายนะครับผมไม่ได้มายากนะครับผม หรือใครจะวิ่งทางเส้นเพชรบูรณ์ก็ได้นะครับ แต่เส้นนู้นก็จะไปขึ้นทาง ภูทับเบิกแล้วก็มาเข้าภูหินร่องกล้านะครับผม แต่ทางเส้นนี้จะเข้าทางนครไทยไปนะครับผม แต่ผมว่าวิ่งทางเส้นนี้น่าจะง่ายกว่าวิ่งขึ้นทางภูทับเบิกนะครับผม แต่อันนี้ก็แล้วแต่ที่สะดวกเนาะครับผมว่าเราจะไปเที่ยวไหนหรือไปจุดไหนมั่งเนาะแต่บางคนถ้ามาเที่ยวภูทับเบิกก็ขึ้นไปทางภูทับเบิกก่อนแล้วก็ลงภูหินร่องกล้านะครับผม ไปครับเดี๋ยวผมก็จะพาให้ดูเส้นทางนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ช่วงที่ผมขับมามันเป็นตอนเช้าเนาะมันก็บรรยากาศอากาศก็ยังดีนะครับ อากาศเย็นสบายเลยนะครับผม ก็จะมีหมอกอยู่นะครับผมบนยอดเขาเนาะ ไม่ทราบว่าในกล้องมันจะเห็นไหม ในกล้องนะครับผมแต่ในด้วยสายตาเปล่ามันจะเห็น หมอกอยู่บนยอดเขาอยู่เป็นช่วงๆนะครับผม ก็ถนนก็ไม่ได้วิ่งยากนะครับผมวิ่งสบายๆเลยเป็น ถนนที่ค่อนข้างผิวจราจรเรียบมากนะครับผมตรงเส้นนี้ ไปครับเราไปกันต่อเลยนะครับผม ก็มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นแยกไปนครไทยนะผมก็แยกซ้ายเข้านครไทยนะครับผมหรือตรงนี้ก็จะเรียกอีกที่ว่าคือสามแยกบ้านแยงนะครับผม เราก็จะแยกตรงนี้เลยนะครับ เราก็จะวิ่งตรงขึ้นไปทางนครไทยเลยนะครับผม เราก็จะวิ่งตามถนน เส้น เราก็จะวิ่งตามถนนเส้น 2013 นะครับผมเราก็จะวิ่งเข้าไปทาง ตัวอำเภอนครไทยนะครับผม ก็ถึงแล้วนะครับผมตรงด้านหน้าก็จะเป็นแยกขึ้นอุทยานภูหินร่องกล้านะครับ ก็จะเป็นแยกขึ้นถนน 2331 นะครับผม ก็ เดี๋ยวผมก็จะหาแวะซื้ออะไรขึ้นไปทำกินบนอุทยานนะครับผมยังไม่มีเสบียงมาเลยนะครับผมก็ตรงแยกก็จะมีทางแยกขึ้นก็จะมีเซเว่นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแวะเซเว่นนะครับผม หาซื้อของนิดหน่อยนะครับผม ก็หลังจากซื้อของตรงเซเว่นเสร็จเราก็วิ่งขึ้นมาตามถนน 2331 นะครับผม ก็วิ่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเดี๋ยวก็จะมาเจอ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด่านเจ้าหน้าที่นะครับผมก็เก็บค่าเข้าอุทยานเนาะครับผม ก็ ผมก็คุยกับเจ้าหน้าที่พักนึงเกี่ยวกับเส้นทางนะครับที่มา เพราะเมื่อก่อนที่ผมมาเคยมาครั้งแรก เส้นทางมันจะไม่เจริญเท่านี้เนาะมันยังจะเป็นป่ามากกว่านี้อยู่ ตอนนี้ผมมารอบนี้ สองข้างทางมันเหมือนมันเจริญขึ้นเยอะ แล้วก็มีหมู่บ้านขึ้นเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับผม ตอนที่ผมมาตอนนู้นก็น่าจะประมาณ น่าจะเป็น 7-8 ปีที่แล้วเนาะผมเคยมาอยู่นะครับผม ก็คือมาเที่ยวภูทับเบิก ผมก็จะวิ่งเส้นนี้มาเมื่อก่อนนี้นะครับ สมัยก่อนตอนนั้นตอนที่ภูทับเบิก ยังไม่มีรีสอร์ทอะไรเยอะๆแบบนี้เลยนะครับเหมือนตอนนี้เลยเนาะตอนนั้นภูทับเบิกสวยมากครับ ตอนที่ผมมาเที่ยว
เคยมานานแล้วเหมือน
ครั้งที่เคยมาแต่ก่อนเนาะ
มันเจริญขึ้น
ผมก็คุยกับเจ้าหน้าที่ทักทายกับเจ้าหน้าที่เรื่องเส้นทางเรื่อง
เหมือนมันสร้างขึ้น ตอน มา มัน
ความเจริญของที่นี่นะครับผมที่นี่เจริญไปมากเลยนะครับผมก็เหมือนมัน พัฒนา
บ้านก็
เจริญตาม กาลเวลาของมันไปเนาะครับผม ก็หลังจากคุย
เคยมานานแล้วมันไม่เจริญ
กับเจ้าหน้าที่แล้วก็จ่ายค่าผ่านทางค่าธรรมเนียมเรียบร้อยแล้วค่าเข้าอุทยานผมก็เดินทางต่อเลยนะครับผม ก็จากจุดนี้ไปก็จะไม่มีหมู่บ้านนะครับผมก็ จะเริ่มเป็นป่าเป็นทางขึ้นเขาแล้วนะครับผมก็ขึ้นยากไหมไม่ยากครับขึ้นง่ายอยู่นะครับถามว่าสูงไหมก็สูงก็ค่อนข้างสูงในระดับหนึ่งแต่ก็ขึ้นไม่ยากนะครับผมรถที่ผมขับมาก็จะเป็น Yamaha Aerox 155 แล้วครับผม ก็ยังขับขึ้นได้สบายๆนะครับผม บรรยากาศหลังจากที่เราออกจากด่านเก็บ ค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานมาก็จะเป็นป่าเป็น เขาอย่างนี้เลยนะครับก็จะเป็นทางขึ้นเขานะครับผมแต่ก็ขึ้นไม่ยากนะครับก็พอขึ้นเราก็ขับขึ้นไปเรื่อยเรื่อยๆนะครับผม ไม่ได้ชันมากนะครับผม ก็ยังขับวิ่งขึ้นได้ก็ยังมีชาวบ้านวิ่งสัญจรอยู่นะครับแต่ก็ยังไม่เห็น หมู่บ้านนะครับผมที่วิ่งเข้ามา เดี๋ยวเราก็ ไปขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะไปแวะชมกันตรงจุดชมวิวร่องกล้าแนวนะครับผม อากาศเย็นสบายมากเลยนะครับผมไม่ร้อนนะครับผมในช่วงที่ผมมานะครับตอนนี้ก็ยังเป็นตอนเช้าอยู่นะครับก็ยัง ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับผมเห็นมีแดดอย่างนี้ไม่ร้อนนะครับผม ตรงนี้เราก็จะมาถึงตรงจุดชมวิวร่องกล้าฮันแนลแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะแวะชมจุดชมวิวกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปต่อไปกางเต็นท์ที่ป่าสนของ อุทยานนะครับผมก็ เราก็แวะชมวิวกันที่นี่สักแป๊บนึงนะครับผม ก็วันที่ผมมาก็ไม่เจอทะเลหมอกตรงจุดนี้นะครับผมมาถึงก็รู้สึกเสียดายนิดนึงเนาะที่ไม่ได้เห็นทะเลหมอกตรงจุดนี้ เดี๋ยวก็แวะกันดูชมวิวแป๊บนึงครับแล้วเราก็เดินทางกันต่อไปที่ ตัวจุด อุทยานภูหินร่องกล้าเลยนะครับผม เสียดายเนาะมาแล้วไม่เจอทะเลหมอกตรงนี้นะครับที่จริงทะเลหมอกตรงนี้จะสวยมากเลยนะครับผม ตรงจุดชมวิวตรงนี้ก็น่าจะมองเห็นตัวอำเภอนครไทยนะครับผมตรงด้านหน้านู้นนะครับเพราะว่าในกล้องจะมองไม่เห็นเนาะแต่ด้วยสายตาเปล่าก็จะมองเห็นนะครับตรงจุดนี้ ว่าเป็น เห็นตัวอำเภอนครไทยนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อเลยนะครับผม เราก็จะไปที่อุทยานนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงตัวเขตอุทยาน ภูหินร่องกล้านะครับพอมาถึงก็หมอกเยอะมากเลยนะครับวันนี้ ไม่ผิดหวังนะครับมาตรงนี้ไม่มีหมอกอยู่นะครับผมตรงตัวอุทยานเนาะเดี๋ยวเราจะไป ติดต่อเจ้าหน้าที่กับตรงที่ทำการอุทยานครับว่าเราจะเข้าไปกางเต็นท์นะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปติดต่อเจ้าหน้าที่กันก่อนนะครับผม ก็หลังจากเราไปติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อจะกางเต็นท์แล้วนะครับผมเราก็เสียค่ากางเต็นท์ไปคนละ30 บาทนะครับผม2คนก็60 บาทเนาะ เจ้าหน้าที่ก็แนะนำให้เราขับรถเข้าไป กางเต็นท์ทั้งลานด้านในนะครับเพราะว่า จะมีลานกางเต็นท์อยู่ด้านในเนาะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปกางเต็นท์กันเลยนะครับ ไปครับเราไปกางเต็นท์กันต่อเลยนะครับผม วันที่ผมมาก็หมอกเยอะมากเลยนะครับตอนเช้านะครับ
เดี๋ยวเรา
ก็หลังจากเราเข้ามาถึงตรงลานกางเต็นท์เราก็ขี่รถวนอยู่หลายรอบเนาะผมเราก็
กางเต็นท์แล้วนะครับ หญ้ามันสวย
ตัดสินใจเลือกกางเต็นท์ตรงจุดนี้นะครับผมแล้วผมกับแฟนก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวเอาของลงไป
ครับเดี๋ยวเรากางเต็นท์กันก่อน
ตรงจุดที่เราจะกางเต็นท์กันนะครับผม โอเคครับเราก็เตรียมเอาของลงมาตรงที่เราจะกางแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปกางเต็นท์กันเลยนะครับผม ก็ วันนี้มีนักท่องเที่ยวไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมในวันที่ผมมาเนาะก็เหมือนจะเป็นวัน ที่เขา กลับไปทำงานกันแล้วเนาะวันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์เนาะที่ผมมา ก็เหลือนักท่องเที่ยวน้อยแล้วเนาะครับผมเพราะว่าเมื่อเช้า มีเริ่มทยอยเก็บไปมั่งแล้วเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเรามากางเต็นท์กันเลยนะครับผม ไปครับ เดี๋ยวพาไป ลานหินแตกนะครับ โอ้รถเราจอดไว้ ลานหินแตก อุทยานภูหินร่องกล้าครับ ไปครับ ไม่พอครับ ถ่ายไม่ทันเลย น้ำไหลมาจากไหน
ไม่รู้ ไหนอะจุดชมวิว
นี่ดิมาทางนี้ดิ อากาศเย็นอยู่ครับ ไม่ร้อนเท่าไหร่ เดินมาสองคนกับ แฟนครับ ไม่มีใครมาเลย สงสัยเขามาดูกันหมดแล้ว ลานหินแตก จุดชมพระอาทิตย์ตก โปรดระวังร่องหินลึก กรุณาเดินตามเส้นทางระวังลื่น ไป นี่เขาทำอ๋อเป็นทางให้เดินอยู่ ไหนที่รัก ข้างหน้านี้ สะพานข้าม
อุ้ยลูกอะไรอ่ะ
ฮะ ไม่สวยอยู่นะต้นสวยใบสวยอยู่
เนี่ย
นี่ไปเดินตามทางครับ
ไม่มีใครมา
เขามากันหมดแล้ว นี่ไงถึงแล้วนี่ไงลานหินแตกนี่ไง นี่ไง
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปอีกแล้ว
ไม่
มันเหมือนเป็นร่องน้ำไหลเนาะ เนี่ยมันรอยน้ำไหลแน่เลย มันเหมือนเป็นร่องรอยน้ำไหล อะไรสักอย่าง ไม่ลื่นนะครับ เดินเกาะรองเท้าดี
นี่ค่ะลานหินแตกค่ะ
มันลึก ลึกมากเลยครับ
เนี่ยแตกมากเลยค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ
ถ้าตกลงไปจะขึ้นได้ไม่ได้เลยเนาะ ลึกมากเลยครับนะครับ น่ากลัวครับ อันตรายครับ เจ้าหน้าที่เขาจะทำทางไว้เดินนะครับเป็นช่วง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  เพราะฉะนั้นเราต้องเดินตามทางที่ให้เจ้าหน้าที่ทำไว้ นะครับโอ้ร่อง โอ้หนลึกถึงไหนนะ อยู่ ลึกมากเลยครับ เดินดีที่รักมา นู่นเมฆครึ้ม เป็นบริเวณลานหินทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงนี้ ไปครับ เดี๋ยวเราเดินไปตรง จุดชมพระอาทิตย์ตกนะครับไป ตรงนั้นมี ถึงแล้วครับ จุดชมพระอาทิตย์ตก หินเป็นตะปุ่มตะป่ำหมดเลยนะครับ แต่ตรงนี้ไม่ใช่ลานหินปุ่มนะครับ แต่ก็เป็นปุ่มอยู่ โอ้ไกลอยู่700เมตรอ่ะ เกือบกิโลครับ เดินมา นู่นครับ แฟนเดินตูดตะบับตะบับไปแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วครับ
อุ้ยระวังตกนะแก
นู่นเดินไปที่แต่นี่แค่บันไดแค่นี้แน่จุดชมวิวอ่ะนี่เนี่ยเขาเอามาแค่ตรงนี้เนี่ย ไปที่อื่นไม่ได้แล้วสุดแล้ว
นั่นไงตกตรงนั้นน่ะ
เราก็อย่าไปดิตรงนั้นมันอันตรายอ่ะ
อุ้ย เสียวอะแก
ค่ายพักแรม
เองอะระวังเถอะนะ อุ้ยให้ไปนั่งตรงไหนดีวะ
นั่งเนี้ยเดี๋ยวก้อนเนี้ยเดี๋ยวถ่ายรูปให้ยักษ์
โอ้โหชิบหายเลย
ถึงแล้วครับจุดชมวิว ของลาน หินแตกนะครับผม นู่นเห็นหมู่บ้านไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นอะไร น่าจะเป็น ที่เราไปมาเมื่อกี้นะอำเภออะไรนะ นี่ครับ นครไทยครับ น่าจะเห็นนครไทยนะน่าจะเป็น เขตอำเภอนครไทยหมู่บ้านนครไทยนะครับ ตรงนู้นนะครับ ต้นอะไรไม่รู้ออกดอก เหมือนมะม่วงเลย ช่อม่วงเหรอใช่ไหม ที่นี่จักจั่นเยอะมากเลยนะครับ เสียงร้องดังไปหมด
นี่ค่ะ
จักจั่นร้องดังไปหมดเลยครับ
อุ้ยน่ากลัว
บรรยากาศ ดีที่วันนี้มันไม่ค่อยร้อนมากครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณ ทุกท่านเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบายนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม